หนังสือ ควันใต้หมวก เขียนโดยคุณวิศุทธิ์พรนิมิตรนะครับ ซึ่งเรื่องราวของมัน ก็กล่าวถึงการที่ผู้ชายคนหนึ่งเขา ตามหา ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นรักแรกพบ ของเขาเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อให้ได้เจอกับคนที่เขารัก ได้เจอคนที่เขาแอบชอบ คำว่าควันใต้หมวกเนี่ยมันมาจากตอนที่ผู้ชายคนนั้นเขาเดินอยู่ที่ ทางเดินแล้วก็อยู่ๆมี บุหรี่หล่นลงไปที่หัวเขานะครับแล้วก็ มันทำให้ บนหัวเขาเนี่ยมีรอยบาดแผล แล้วก็เขาหลังจากนั้นเขาก็ได้ซ่อนรอยบาดแผลนั้นไว้โดยเอาหมวกมาใส่ก็เลยเป็นที่มาของควันใต้หมวก หนังสือเล่มนี้นี่ ผมมารู้ตัวอีกทีก็คือว่าเรากลับรู้สึกว่าเรากลับมาที่หนังสือเล่มนี้บ่อยๆบ่อยมากๆแล้วก็ทำการจดบันทึก กับมันในหลายๆทางนะครับไม่ว่าจะเป็นไดอารี่ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ article หรือโพสต์ส่วนตัว แล้วก็มีการซื้อเก็บไว้แล้วก็ จนกลับมาถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าอยากกลับไปที่หนังสือควันใต้หมวกอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเป็นที่มาของ คืนวันนี้นะครับซึ่งจะ สิ่งที่กำลังจะอ่านเนี่ยมันเป็นแค่บางส่วนจากหนังสือเท่านั้น ทฤษฎีมีอยู่ว่า คนที่เหมือนกันจะโคจรมาพบกัน คนที่ขึ้นรถไฟสายเดียวกันก็ไม่จำเป็นต้องลงในที่เดียวกัน คนที่เจอกันตอนเช้าอาจจะเป็นคนที่เพิ่งออกจากบ้านกับคนที่เพิ่งกลับบ้าน เรา พบกันที่จุดตัด เหมือนพระอาทิตย์กับพระจันทร์ เดินมาจากกัน แล้วก็จากไป เพราะต่างคน ก็ต่างใจ เลยไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทฤษฎี มีอยู่ว่า ประสบการณ์ใหม่ๆมันจะทำให้เรากลัว ไม่ว่าจะเป็นกลัวฟ้าที่มืดลง กลัวตัวเองที่เปลี่ยนไป วิธีแก้ก็คือ ทำสิ่งเดิมๆที่คุ้นเคย สิ่งเก่าๆนั้นจะช่วยบรรเทาความกลัวได้บ้างเช่นไปเที่ยวในที่เก่าๆในเวลาใหม่ๆ ผลประสบการณ์เก่าๆไปเผชิญกับประสบการณ์ใหม่ๆถึงมันจะกลัวแต่ เราก็รู้ทาง แต่นั่นก็อีกนั่นแหละนะ ถึงจะรู้ทางบางทีก็ยังสามารถหลงทางได้ เพราะ มันไม่มีปลายทาง เมื่อประสบการณ์ใหม่ๆผ่านไปสักพัก มันมักจะเริ่มกลายเป็นความเคยชิน และก็กลายเป็นประสบความเก่า มันจะมีบางส่วนที่ถูกเลือกเก็บไว้ แล้วก็บางส่วนถูกทิ้งไป เคยไหม เวลาที่ทำอะไรที่เราชอบแต่คนอื่นไม่ชอบ แต่เวลาที่เราไม่ชอบ คนอื่นกลับชอบ บางทีก็คิดว่า ดูเราเป็นคนเลวในสังคมเลยนะ เป็นความรู้สึกที่อัดอั้นเหลือเกิน ฉันว่า ถ้ามันลำบากหนัก บางทีก็ลองเป็นคนอื่นดู อาจจะดีสักกว่า ทฤษฎี มีอยู่ว่า คนเรา มีสิทธิ์พบกันและใช้ชีวิตร่วมกัน อาจจะ3 ปี 50 ปี 1 นาที หรือ 1 วินาที ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นเพื่อน ศัตรู คนรัก พ่อแม่ หรือแม้แต่ตัวเอง ยังไงพวกเขาก็ต้องจากกัน บางทีก็ดีใจ บางทีก็เศร้า ใช่แล้วก็ บางทีก็เศร้ามาก เก็บสิ่งดีๆเอาไว้เถอะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตใหม่ ได้อย่างกลมกลืน
And oh, cruel world, will you knock me down until I'm begging on my knees? And oh, beautiful world, will you push me until I'm soaring with the stars, until I'm flying with the birds? Let me know I have what it takes. And push me to the point my heart breaks and aches.
Remind me what I'm doing this for. Let me go on and fight for more and more. And when I drift away, when I lose my way, my body starts to decay, my body starts to decay, and I pile cigarettes in the ashtray, and everything will be okay. Let me know I have what it takes, and push me to the point my heart breaks and aches. Remind me what I'm doing this for. Let me go on and fight for more and more. When I stand in agony, absently, and my thoughts turn bitter and angry, and send the cavalry to my balcony and free me from my insanity. And even though I hurt and I hurt, I will always be a dreamer at heart. And even though we've drifted apart, I'm still a dreamer, a dreamer with a heavy heart. And let me know I have what it takes, and push me to the point my heart breaks and aches. Remind me what I'm doing this for. Let me go on and fight for more and more.
เพลงที่คุณได้ฟังแล้วก็เพิ่งจบไป ชื่อว่า Cruel World โดย Feye นะ เดี๋ยวผมจะใส่ description ไว้ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description เนี่ย ก็กรุณาไปฟังเธอด้วยนะครับ เป็นดนตรีแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงได้เพราะมาก โดยเฉพาะเพลงนี้ ซึ่งมันเพลง Cruel World เนี่ยมันไม่เหมือน มันไม่ใช่ มันไม่เหมือนเพลงรักนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เพลงเศร้าด้วย แต่มันเพลงที่พูดถึงความสัมพันธ์ของตัวเราเองนะครับ กับโลกรอบๆข้างกายเรา บางครั้งเรารู้สึกเจ็บปวด บางครั้งเรารู้สึกแบบอดทนอดอั้น อดกลั้นกับสิ่งที่มาเจอ แล้วบทเพลงนี้ก็พูดถึงมันอย่างสำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ